มาครับขออนุญาตขายรอก อีกสักตัวนะครับตอนเย็น วันนี้ทำรถทั้งวัน <laughs> ไม่มีอารมณ์มา นั่งปั้นรถมอเตอร์ไซค์อยู่ตัวนี้เป็น daiwa นะครับเป็น daiwa Million ครับ Million 6500 ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ที่พัฒนา ต่อไปก็คือตัว Million Max นะครับตัวนี้เป็น 6500 นะครับ ตัว Million Max ก็จะเป็น เหมือนกับ Million Max ทุกอย่างคือตัวนี้ เป็น2ชั้นนะครับเป็น roller 2ชั้น roller ทำงานนะครับ ตัว Million Max ก็จะพัฒนาไปเป็น spool อลูมิเนียมตัวนี้เป็น spool เหล็กนะครับ spool โลหะได โลหะไดสีดำนะครับ spool อย่างนี้ รับประกันครับเล่นน้ำทะเลไม่ขึ้นขี้เกลือนะครับนี่ เป็น spool ไดดำผมไม่แน่ใจว่าเขาเป็นเหล็กหรือเป็นอะไรนะ แต่ผมเห็นหลายหลายตัวแล้ว spool ถ้าเป็นสีแบบนี้ หรือว่าเป็นรอกเบสนะครับถ้าเกิดไดสีมาอย่างเงี้ย ไอ้ขี้เกลือไม่ค่อยกัดนะครับนี่ แต่ตัวนี้ก็เป็นรอกที่มีอายุอานามาพอสมควรนะครับเนี่ยมันก็มีการถลอกเนื่องจากการขนส่งการเก็บมานั่นแหละเนี่ยครับลักษณะนี้อายุอานาเขาก็เยอะแต่ เขามีดีตรงที่อย่างเงี้ยนะครับนี่มันเป็นรอกต้นแบบของตัว BG มานะครับพวก BG พวก Million Max อย่างเงี้ยเป็นแกน2ชั้นครับเป็นรุ่นคุณปู่เลยแหละ นี่ครับ เป็นแกน2ชั้นนี่แกนคลิกเสียงคลิกเสียงก็ยังเป็นคลิกเสียง ตัว น่าจะเป็นซุปเปอร์ลีนหรือว่า พลาสติกเหนียวแหละครับแต่คลิกเสียงอย่างนี้ถ้ามันหักมันสามารถเอาแผ่นเหล็กมาใส่แทนได้นะครับเพราะว่ามันทำด้วย การยึดของน็อต มันเปลี่ยนได้ง่ายครับเจาะรูเอาแผ่นเหล็กใส่จบไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับแกนใหญ่2ชั้น นี่ครับ ใส่เข้าไปนี่ครับ นี่ ครับเสียง เสียงมันสามารถดัดได้นะจะเอาเสียงแบบ หน้า ดังหลังค่อยได้หมดครับเนี่ยอย่างเนี้ยผมทำอยู่ก็อันนี้เป็น เนี่ยหน้าดังดังละเห็นไหม เท่ากันละ ครับก็เป็นฝานี่2ชั้นแกนสวยๆเลยนะครับ นี่ ครับ มาดูลักษณะแขนนี่ พับเก็บได้นะครับนี่โดยล็อกอัดกลางแขนล็อกอัตโนมัติน็อบหมุนลื่นๆนะครับ น็อบลื่นๆสเปรย์อยู่ไหนสเปรย์ ไม่ลื่นใช่ไหม เป็นจุดที่ไม่ค่อยจะ <laughs> ลืมทุกทีนะครับ เวลา นี่ครับลื่นแล้ว นะ ไม่ค่อยจะลืมครับมัวแต่มาสนใจเก็บงานตรงนี้ลืมเก็บงานที่แขนทุกทีเพราะเวลาทำงานมันแยกแขนออกจากกัน ครับ มาดูหมุนกันโอ้ทำพลนาดูหน้ารอกดีกว่าไม่ให้ดู นี่ครับหน้ารอกดีดแข็งแรงดีครับตัวใหญ่ๆสู้กับปลา รถถังใต้น้ำสบายๆครับนี่ยี่สกสวายบึกโอ้ได้หมดกระบงกระเบน ครับนี่หมุนต้องอย่างนี้ครับนี่ครับลื่นเงียบครับ นี่เรียกลื่นเงียบกริบ หมุนหมุนลื่นๆนะครับนี่ รอกอายุอาณาขนาดนี้มาได้ขนาดนี้ก็ถือว่ามันทนทานนั่นแหละ เนาะ นี่ก็มีเสียงนะครับนี่ ตัวนี้ ก็มีริ้วรอยบ้างท่านใดทำสีเป็นนี่เอาไปทำสีนี่ โจ๊ะโจ๊ะเลยล่ะครับ ทำเป็นสีทองขึ้นมาใหม่นะโอ้สวยงามเลย แต่ถามว่าเอาไปใช้งานได้ไหมใช้งานได้ไม่มีปัญหา นี่ครับเงียบกริบ ครับ สนใจก็ ทักแชทมาเช่นเคยครับขอบพระคุณครับสวัสดี